Egg Hunt สองพันยี่สิบ เนี่ยถือได้ว่าเป็นอีเวนท์ที่ค่อนข้างแย่ระดับหนึ่งนะในบรรดา Egg Hunt ทั้งหมด แต่ในภาพรวมเนี่ย Egg Hunt ปีนี้ก็ได้มีการเอา map แปลกๆมามาใส่เพิ่ม โดยเฉพาะ map เนื้อเรื่องเนี่ยที่ดังมาตั้งแต่ช่วง สองพันสิบเก้า ได้มีการมาอยู่ในอีเวนต์นี้ด้วยถึง สาม map ด้วยกัน หนึ่งใน map นั้นเนี่ยก็มี Time Travel Adventure เนาะซึ่งเป็นซีรีส์ที่หลายคนเนี่ยติดตามแล้วก็ชื่นชอบมาสักพักใหญ่ หลังจากที่หายไปได้หลายเดือนพอสมควร สุดท้ายเนี่ยคนสร้างก็ได้กลับมาทำในฐานะ map อีเวนต์ map หนึ่งนะ ซึ่งใน Time Travel Adventure เนี่ยก็ได้มี Easter Egg อย่างหนึ่งที่อยู่ภายใน map ก็คือเจ้าหมู Gurt เจ้าหมู Gurt เนี่ยถ้าเราได้เล่นในเนื้อเรื่องของ Time Travel Adventure เนี่ยเราจะเห็นตัวเนี้ยอยู่กับตัวชาวนาชื่อคีตัส ซึ่งคีตัสเนี่ยก็คือฟลามิงโก้เนี่ยแหละเป็น skin ของฟลามิงโก้ด้วย Easter egg ตัวหนึ่ง เจ้าหมูตัวนี้เนี่ยปรากฏตัวในฐานะของยานพาหนะที่เราเนี่ยต้องใช้ขับขี่เพื่อไปต่อสู้กับกระต่ายตอนช่วงท้ายเนาะ ซึ่งถ้าใครที่เล่น Egg Hunt ในปี สองพันสิบเก้า หรือ สองพันยี่สิบ เนี่ยจะไม่รู้จักเจ้าหมูตัวนี้ แต่ถ้าใครที่เล่นใน Egg Hunt สองพันสิบแปด จะรู้จักเพราะว่ามันปรากฏตัวครั้งแรกใน Egg Hunt สองพันสิบแปด ในฐานะเป็น quest อย่างหนึ่งที่เราต้องไปทำนะ ซึ่ง quest เนี้ยเราจะเจอเจ้าหมูตัวเนี้ยในฐานะ quest หลัก โดยเราเนี่ยจะต้องไปคุยกับเจ้าหญิง คือเรียกง่ายๆว่าราชินีเนี่ยแหละ โดยเธอเนี่ยต้องการให้เราเนี่ยพาแขกมาร่วมงานปาร์ตี้น้ำชา ซึ่งหนึ่งในแขกที่เราต้องไปช่วยเนี่ยจะติดอยู่ในเจ้าปากหมูตัวเนี้ยแหละ แล้วต้องใช้พวกพริกไทยเนี่ยแหละมามาทำให้มันจางแล้วก็ให้คนเนี่ยออกมาได้ ซึ่งเนี่ยคือเป็นครั้งแรกที่เราเจอเจ้าหมูตัวนี้เนาะ แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะว่าใน Egg Hunt สองพันสิบแปด เนี่ยยังจะให้เราเจอเจ้าหมูตัวนี้อีก แต่คราวนี้เจอในฐานะของเป็นหมูผู้เฒ่าอ่ะ หมูวิเศษ โดยจะได้เจอกับหมูตัวนี้เนี่ยในด่านรับด่านหนึ่ง ซึ่งเป็นด่านที่เรานั้นต้องมาเก็บในไข่ อี บี อาร์ นะ ซึ่งเราได้เจอเจ้าหมูตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้เนี่ยมาเป็นแบบผู้เฒ่าเลยพูดได้ด้วยประเด็น ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่ติดติดตราตรึงใจหลายคนมากอะเพราะว่าในไม่กี่เดือนต่อมาเนี่ยในอีเวนต์ซัมเมอร์ก็ได้มีการทำเจ้าหมู Gurt มาในฐานะของ Shoulder Accessory หรือเป็นเครื่องแต่งกายเนี่ยติดหัวไหล่เป็นหนึ่งในอีเวนต์ quest ที่เราเนี่ยสามารถเก็บได้ ซึ่งกว่ามันจะมาเนี่ยก็ห่างจาก Egg Hunt เนี่ยหลายเดือนเหมือนกันนะ จนกระทั่ง Halloween Eve ปี สองพันสิบแปด ก็ได้มีการเอาเจ้าหมู Gurt เนี่ยตัวเนี้ยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เนี่ยมาในฐานะของตัวละครประกอบฉาก ซึ่งเราเนี่ยจะได้เห็นเจ้าหมู Gurt ในช่วงแรกของการเข้าหน้างานเลย คือใน map นั้นเนี่ยเป็น map สวนสนุกกึ่งประตูวาร์ปอะซึ่งเราจะได้เห็นเจ้าหมู Gurt เนี่ยอยู่ใน map นั้นด้วย ตัวอยู่ช่วงแรกเลย แต่งตัวเป็นเหมือนแม่มดอยู่ สามารถไปนอนถ่ายรูปกันได้ คือจุดถ่ายรูปชั้นดีอะพูดง่ายๆ ถามว่าสาเหตุที่เจ้าหมูตัวนี้เนี่ยไปปรากฏอยู่ใน map Halloween Eve เนี่ย น่าจะเป็นเพราะว่าคนสร้าง บางคนเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสร้าง Egg Hunt สองพันสิบแปด ด้วย ก็เลยมีการเอาเจ้าหมูตัวนี้เข้ามาใส่ซ้ำอีกรอบหนึ่ง หรือในอีกทางนึงก็คือเจ้าหมูตัวนี้เนี่ย มีเจ้าของคนสร้างอยู่ก็น่าผมไม่แน่ใจว่าใครสร้างนะ ผมเดาว่าเป็นบีซึมซึ่งเพราะว่า บีซึมเนี่ยเคยอยู่ทั้ง Egg Hunt แล้วก็อยู่ทั้ง Halloween Eve อันนี้ผมเดาไว้ก่อน ซึ่งผลเจ้าหมู Gurt เนี่ยก็ได้มาปรากฏในแบบ Halloween Eve ด้วย หลังจากนั้นเนี่ยไอ้เจ้าหมู Gurt ตัวเนี้ยได้หายไปจาก วงการอีเวนต์พักใหญ่อะจนกระทั่งกลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบ มาใน map Time Travel Adventure ซึ่งหลายคนที่ไม่เคยรู้จักหมูตัวเนี้ยอาจจะแบบเฉยๆไม่รู้จักไม่ได้สนใจอะไรมาก แต่หลายคนที่เคยเห็นเจ้าหมูตัวเนี้ยอาจจะรู้สึกคุ้นเคย มันเปรียบเสมือนหนึ่งในฐานะของสโลแกนอีเวนต์อย่างหนึ่งอะ ทุกครั้งที่เราทำอีเวนต์เนี่ยเจ้าหมูตัวเนี้ยอาจจะโผล่เข้ามาอีเวนต์ใหญ่ Egg Hunt ซึ่ง หรือ Halloween Eve เนี่ยก็จะเจอเจ้าหมูตัวเนี้ยมาปรากฏตัวอยู่ จริงๆไอ้พวก Easter egg ใน map อีเวนต์หรือว่า Bloxy เนี่ยมันมีเยอะพอสมควรนะ แต่ผมไม่เคยพูดถึง ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงคราวหลังกันพวก Easter egg จาก map ต่างๆ หรือว่าคนสร้างมันเนียนตีไว้พวกเนี้ย เดี๋ยวผมไว้พูดทีหลังกัน อันนี้พูดถึงเรื่องของหมู Gurt ก่อน หมู Gurt เนี่ย อันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าคนสร้างเนี่ยเป็นบีซึมหรือเปล่า แต่ว่าใน map Time Travel Adventure เนี่ยคนสร้างเนี่ยไม่ได้เป็นคนละคนละส่วนกันเลยนะ ซึ่งโมเดลเนี่ยน่าจะเป็นการขอขอคนสร้างมาเนี่ยแหละ เพราะว่า มีหลายจุดที่ Time Travel เนี่ยแอบตีเนียนอยู่นะ เช่น การเอาไข่ปี สองพันสิบแปด มาเป็นหน้าตัวละคร แล้วไข่บางตัวเนี่ยก็มีหน้าตาคล้ายกับ Egg Hunt คือ ส่วนใหญ่เป็นการยืมโมเดลอะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอะไรมากเป็นการยืมโมเดลมาใช้ หลายคนอาจจะสงสงสัยว่าเอ้านี่คนสร้างในการเปล่าทำไมถึงใช้หมูตัวนี้เหมือนกัน อันนี้ไม่น่าใช่ น่าจะเป็นการขอโมเดลมาใช้มากกว่า แต่มันก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน Easter egg ที่ น่าจดจำแล้วก็ชวนคิดถึงหลายคนมากนะ ปีหน้าต้องมาดูกันว่า เจ้าหมู Gurt เนี่ยจะไปปรากฏใน Egg Hunt สองพันยี่สิบเอ็ด หรือเปล่า ถ้ามันมีนะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะ ใครที่สนใจอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับ ไอ้เรียกว่าอะไรอะ Easter egg ลับ หรือว่าข้อมูลลับที่คนสร้างเนี่ยแอบตีเนียนมาใส่ อย่างเงี้ยผมอาจจะหาข้อมูลมาได้สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ